ก็คือการตั้งสายกีตาร์โปร่งที่ผมตั้งนี้ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นแบบนี้ 6 สายนะถ้ามันมี10 สายจะดีกว่านี้ ก็คืออันนี้เป็น E สาย6เป็น E สาย5เป็น G A C E แล้วก็ D D E C A G ค่ะ <laughs> ก็คือเป็นการตั้งสายที่ ใช้เล่นกับแท่งนี้ นะ หลายคนคงจะรู้กันแล้ว แต่ว่าผมอาจจะทำเป็น คนแรกๆในประเทศไทย ก็คือบ้าก็คือชอบเสียงไอ้นี่มากเลย ชอบมาก นะ ก็คือตอนแรกว่าจะตั้ง E9 แหละแต่ว่าสายเบอร์8มัน มีเส้นเดียว มันต้องตั้ง C sharp สาย3ถ้าเป็น E9 ซึ่ง แล้วก็มาตั้ง C6 เพลง C6 ก็มีเพลง Crazy อะไรพวกนี้อยู่ ส่วน E9 ก็มี เพลงวง Desert Road Band อีกเพลง All My Exes Live in Texas นี่ตั้ง D9 All My Exes Live in Texas อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาปิกนี่ เป็นปิกราคา80 บาท สั่งมา ก็มันมีทั้งหมด4 อันอันนี้ใส่แค่3อีกอันหนึ่งอยู่ ในกล่องข้างบน อันนี้ก็ลายพรางได้มา4 อันนะมีสีม่วงสีเขียวสี นิ้วโป้งคือครบชุดมีปิกนิ้วโป้ง แล้วก็มีปิกสีน้ำตาลอันนี้เป็นใส่นิ้วเล็บนางแมวอันนี้เหมือนกันแต่นี่เบอร์ใหญ่ โอเคเก็บไว้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละอันนี้ก็มาเล่นเพลง Crazy ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรมากโอเคแค่นี้แหละ